ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เธอก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ด้วยการคว้าแชมป์เยาวชนโลก หรือ World Junior Championship ได้สำเร็จ และสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักแบดมินตันหญิงชาวไทยคนแรกที่คว้าตำแหน่งนี้ รวมถึงเป็นแชมป์เยาวชนโลกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ จนได้รับรางวัล นักแบดมินตันดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี จากสมาพันธ์แบดมินตันโลกอีกด้วย
ตอนนั้นไม่เคยคิดเลยผมผมพูดตรงว่าผมก็สอนแบดอยู่เนี้ยผมจะได้คอร์ตหนึ่งนี่เลย ผมปล่อยลูกใครอยู่สักคนเด็กสักคนนึงอะ แล้วผมไม่ได้สนใจผลการแข่งขันเลยนะฮะว่าเมย์นะรอบแรกนะใครมาไม่เคยมองเลย อย่างนี้พอถึงวันรอบชิงเมย์ได้แชมป์แล้วฮะได้แชมป์แล้ว ได้แชมป์อะไรแชมป์เยาวชนโลกผมบอกอ๋อเนี่ยนะเออไปดูดิคือผมไม่เคยสนใจเลยผมไม่คิดว่าเขาจะได้เพราะผมไม่ได้ไปตอนนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
จะเป็น เมย์เป็นนักกีฬาของบ้านร่องหยอดแล้วคือจะไปของทางสมาคม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็คือยกอำนาจอ่ะพี่พาไปเลย
ให้ใช้เหมือนโค้ชสมาคมไปดูแล
ผมให้ไปเลย <coughs> ใช่ไปเลย ไม่เคยสนใจเพราะไม่คิดว่าจะได้คือแบบประสบการณ์แล้วกันที่ได้มาไม่ได้คิดว่าจะได้แชมป์ปรากฏว่าได้แชมป์ พอได้แชมป์ปุ๊บเนี่ย เราเอาละ เรามานั่งมองเฮ้ยมันได้แชมป์เว้ยเรารีบรีบกลับไปหา YouTube เทปอะไรดูขอรู้หน่อยตียังไง
ขอดู
แล้วก็มาดูเฮ้ยเฮ้ยมันตีมันตีแบบนี้เลยเหรอคือบางทีเราเห็นเขาทุกวันใช่ไหมพี่ตามเราไม่รู้สึกเลยว่าเขาจะดีขึ้นหรือแย่ลงหรือเป็นอะไรแต่พอเขาไปถึงไปตีกับคนอื่นเฮ้ยมันตีได้เหรอ
ใช่ จริงจริง
เออว่ะมันก็คงเนอะมันก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเริ่มเห็นผลแล้ว
เห็นภาพ
เห็นภาพแล้วโอเคเรามีกำลังใจแล้ว
ครับ
กลับมาเราก็แบบโอ้โหกำลังใจมีเยอะแยะทุกอย่างก็แบบเอาทีนี้โฟกัส กับที่เมย์แล้ว ทำยังไงดีก็เด็กคนนี้มันไปได้แล้วแล้วมันไปได้เร็วด้วย ก็มานั่งคิดกับคุณแม่ปรึกษาคนนู้นคนนี้ เอาละ เอาเลย อะไรที่ผู้ใหญ่มีระดับโลกมีต้องใส่ให้เขาแล้วตอนนี้ รอไม่ได้เพราะศักยภาพเขาถึงแล้วถ้ารอเหมือนเป็นการถ่วงเขาแล้ว เราก็จับทุกอย่างใส่ให้หมดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมเน้นย้ำกับคุณแม่กับโค้ชเซียหรือทีมงานที่บ้านบอกว่า อย่าเพิ่งใส่เวทให้เขาเยอะ
อื
เอาแค่ฝีมือวิธีการตีวิธีการคิด แต่เพิ่งเรื่องตรงนี้เวทหนักๆเพิ่งใส่สิบสี่เอง
จะพังนะ
เดี๋ยวพังทุกคนก็โอเค
ในระดับเยาวชน น้องเมย์ได้ก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ด้วยการเป็นแชมป์เยาวชนโลกถึง สาม ปีซ้อน ซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์ที่ยังไม่เคยมีใครทำได้
สิบห้าตอนนั้นแข่งที่เม็กซิโก คือตอนนั้นแบบรู้สึกแบบ สายตาถูก แบบเขาจ้องมาที่เรา
อ่า
เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบมันเป็นประวัติศาสตร์ใช่ประวัติศาสตร์
แชมป์เก่าเว้ยแชมป์เก่าเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งว่าแบบเราก็ตอนนั้นเราอายุสิบสี่แล้วสิบห้าเขาก็แบบ
อืม
เหมือนมาดูเชิง
อ่าอ่าอ่า
เขาก็แบบ เหมือนวิธีการเล่น คือไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาจีนอย่างเงี้ยเขาก็ มาศึกษาบางครั้งหนูก็คิดว่า
อ่า ว่าไอเด็กคนนี้มันมาจากไหนวะสิบสี่มันมาเป็นแชมป์
ใช่แล้วหนูก็แบบพยายามคิดไว้ว่า หนูไม่เคยออกแข่ง
อ่า
ในใจหนูก็พยายามคิดว่า นี่เป็นครั้งแรก
อืม
ที่หนูแบบได้ลงแข่งเยาวชนโลก แล้วก็สำหรับปีที่แล้วช่างมันอย่าไปคิดว่าเราเป็นแชมป์
อ่าไม่นึก
เพราะว่ามันจะทำให้เหมือนเราเราแบก
กดดันนะเนอะ
ใช่ค่ะมันจะกดดัน
แล้วยิ่งพอบอกว่าเป็นแชมป์เก่าต้องมาป้องกันแชมป์
ค่ะแล้วตอนนั้นพอเจอนักกีฬาจีนมามือสองมือสามอะไรเงี้ยก็แบบไม่คิดว่าจะชนะเขาแบบ
อืม
ด้วยแต้มที่ถือว่าก็ห่างเหมือนกันนะคะ
อืมแต่ละรอบ
พี่เป้เขาก็คุมคุมสภาพจิตใจด้วยเขาก็
อ๋อแล้วพี่เป้ไป อืม
เขาก็กลัวแบบเราคิดมากหรืออะไรเงี้ยค่ะคือก่อนลงพี่เป้เขาให้ทำสมาธิทุกครั้ง
อืมอืม อืม
แล้ว
ไปกระตุกอารมณ์นิดนึง
ใช่ แล้วก็ตีให้มีความสุขเลยทำไมต้องมาเครียดอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ป่ะถ้าเครียดพี่ว่าเมย์หยุดตรงนี้แล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมทำอะไรให้ชีวิตเรามีความสุข แล้วจากนั้นปุ๊บเขาไปไปแต้มหลุดยาวเสร็จแล้วถึงเวลาเขาปล่อยโฮแล้วก็โอเค เราก็เข้าใจเขาแหละ
กดดันมากใช่ไหม
กดดันเขากดดันมาก
เยาวชนโลกอ่ะมันก็ถ้าตบดีหรืออะไรอย่างเงี้ยรับดีก็โอเคแล้วค่ะมันแบบ ถ้าเราตบดีบุกดีอย่างเงี้ยคือแน่นอนแบบเขาก็จะแบบ
เหมือนตีเราไม่ตายอ่ะ
เป๋มีมีบ้างอะค่ะ
เขาก็จะผ่อนแล้วเนอะได้แชมป์ปีที่สอง
ใช่อะค่ะ
เป็นยังไง
ตอนนั้นปีที่สองรู้สึกแบบ
แชมป์ ถ้วยใบเดิมเลยไหม
พอได้ ใช่ค่ะถ้วยใบเดิมค่ะ
ถ้วยใบเดิมนะ
บางครั้งตอนนั้นถือฝาหลุด <laughs> เพราะมันเก่า
เออจริงเหรอทำไมอ่ะ เอาเหรอสมมติพี่ส่งไปเปี้ยงพอรับ
ก็ตอนนั้น
หล่นเลยแก้งแก้งแก้งเนี่ย
ไม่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 หล่นค่ะตอนนั้นไม่หล่นแต่รู้สึกแบบมันโคลงเคงแบบเสียงวึงวึงวึงเสร็จ
อืมอืมอืม อืม
หนูก็ถือไป แล้วก็ ลองขยับขยับมันเปิดได้เลยอะ
อ่ะ <laughs> จริงเหรอ
เขาได้แชมป์อีกอีกวีคหนึ่งไปอีกไปอินโดติดกันเลยก็ได้แชมป์อีก เรารู้แล้วโอเคเขาไปได้ไปได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อือฮึ
คือเขาเขามีความเรียกว่าไงชอบแล้วบ้าแล้ว ชนะ
เข้าเส้นแล้ว
ใช่เข้าเส้นคือชนะชนะแล้วชนะเสร็จมีอะไรมีเงินพุ่งตรงเงินเด็กโตแค่นี้โหหาเงินหนีได้เท่านี้ เฮ้ยมันเริ่ม
ทุกอย่างมันทำให้ฮึกเหิมนะ
มันฮึกเหิมมันเริ่มมันอ่ะพี่เหมือนคนแบบ คนมาคมได้ใจอ่ะ
ได้ใจได้ใจอยากทำอีก
แม่งเออเอาอีกเว้ย
มีอีกบ้างมีอีกไหมอยากตีอีก
อย่างเงี้ยอยากแข่งอีกอย่างเงี้ยบอกว่าใจเย็นๆซ้อมก่อน
คือตอนนั้นพอได้แชมป์ด้วยการที่ว่าเราก็อยาก มีเงินเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอยากแข่งอยาก อยาก มีรายได้ให้กับคือตอนนั้นถามว่ามันจะ เลี้ยงดูครอบครัวได้ไหมมันก็ยังไม่ได้แต่มันก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ก่อน
อืมไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่
คือหนูก็ ใช่ใช่ค่ะคือเราจะได้ไม่ต้องแบบไปรบกวนพ่อแม่
อ่าฮะ
แล้วก็พอโตขึ้นมาโตขึ้นมาแล้วก็ได้ แข่งในระดับประเทศแบบชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ พอผลงานดีเขาก็ส่งเราไปแข่งเอ่อในระดับนานาชาติที่เป็นแบบรายการเล็กๆก่อนนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ใจเย็นๆนะซ้อมก่อนให้พอแล้วออกไปนะไม่ได้ง่ายเหมือนครั้งนี้
อ่าฮะ
ครั้งนี้เราไปแบบว่าโอ้โหสบายใจแพ้ก็ได้ชนะก็ได้ไม่มีอะไรเสียแต่ครั้งต่อไปเราแบกความเป็นแชมป์เนี่ยไปด้วยนะ
อ่าไม่มีอะไร อืม
ทำยังไง จบเลย
ใช่
เนี่ยเขาไม่นั่งคิดใช่จบเลย ตอนนั้นก็คือหลังจากนั้นเนี่ย เริ่มผมบอกให้เริ่มดาวแล้ว เริ่มดาวคือว่า
เริ่มคิดเยอะปะ
เริ่มคิดเยอะมันไม่ใช่ดาวแบบว่าฝีมือไม่ดีขึ้นนะพี่ความคิดใช่
อ่าฮะสภาพจิตใจกับความคิดมันเริ่มมาบดบัง
พี่ตารู้ทุกอย่างนะพี่ตาเคยเป็นใช่ไหมมันคิดเยอะแล้วแบบว่ารู้แล้ว ต้องต้องเข้าอย่างน้อยเซมินะ
อ่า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 
ต้องต้องเป็นแชมป์นะอะไรเงี้ย
จะจะจะมีเขียนใส่กระดาษไว้ให้ตัวเองแล้วว่ารายการนี้ฉันไปต้องได้อะไร
ใช่อ่าอ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่คือแบบ บอกเมย์มันยังไม่ใช่เพราะเมย์ยังไม่ถึงตรงนั้น
อ่าฮะ
เมย์ยัง standard ทุกอย่างมันยังไม่ถึงก็จะเย็นเย็นที่เมย์ได้นี่คือโอเคเมย์ได้เพราะว่าฝีมือด้วย
อ่าฮะ
ความขยันซ้อมด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความไม่กดดันแต่ตอนนี้เมย์มีความกดดันแล้วมันไม่เหมือนกันแล้วนะก็ต้องบอกเขา
ปีที่สามแบบกดดันเลยค่ะ
อายุสิบหก
กดดันแบบตั้งแต่รอบแรกเลยเจอญี่ปุ่น แล้วซึ่งเขาก็ถือว่า ก็ถือว่าแบบครบเครื่องเหมือนกัน
อืม
ก็ทั้งเร็วทั้งไว แล้วก็อีกอย่างออกลูกไม่เหมือนกับญี่ปุ่นคนอื่นๆแบบโชยอะไรเงี้ยคือคนนี้ก็จะออกแบบปึ้งปึ้ง
อ่า มา New Japan เลยว่าง่ายๆมาญี่ปุ่นแนวใหม่ไม่เคยเจอ
ใช่ใช่ค่ะเขาเราก็ออกลูกแบบ ออกลูกไหนไปเขาแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะอาจจะแบบด้วยประสบการณ์ที่เราก็มากกว่าเขาในการออกแข่งนอกต่างประเทศแบบรายการไม่ใช่เยาวชนโลกอย่างเดียว
อืม อือฮึ อ่ะฮะ
ทุกคนโฟกัสที่เมย์แหละวงการแบดโลกจับตาดูรัชนกแล้ว
ใช่
กล้องวิดีโอเป็นสิบตัวเมย์ตีใครถ่ายหมด
มาเต็มเลย
ทีนี้เจอศัตรูข้างนอกแล้ว รู้ทาง
อืม
ช่วง
เพราะว่าเขาเอาเกมไปศึกษาเลย
ใช่ ใช่ช่วง ปีที่สิบอายุสิบหกใช่ไหมสิบหก
อ่ะฮะ
ปีนั้นตอนที่น้ำท่วมจำได้เลย เป็นปีที่ผมรู้สึกว่าผลงานเมย์นี่ตกลงไป
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่จากการที่ซ้อมไม่ดีหรือเพราะว่ากดดันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า โดนจับทางได้พี่
อ๋อคือเราตีเนี่ยตอนก่อนหน้านี้คนไม่ค่อยรู้ตอนนี้คนเริ่มเอาไปศึกษาเลย
จริง ใช่ ตอนนี้รู้เลยม้วนมุบอย่างนี้โฟแน่นอนช็อตแน่นอน
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ถ้าอย่างนี้ปุ๊บหลอกแน่นอนคือเมย์จะมีท่านี้ก็ต้องอย่างนี้ท่านี้ต้องอย่างนี้ตอนแรกคนจับทางไม่ได้
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
นั่งคิดว่าทำไงดีวะ แม่งง้างงี้ปุ๊บมันยืนรอเลย ฮะแค่ยกมาปุ๊บมันรู้เลยแม่ง
วิ่งมาดักรอเลย
วิ่งดอกโอ้โหเฮ้ยเราเราเป็นโค้ชเราเห็นแล้วเฮ้ยแม่งรู้นี่ว่ะเราก็คิดว่าไม่ได้แล้วกลับมาเปลี่ยนอีกที่ อันนี้ผมพุ่งตรง จำแบบพี่เลยขึ้นท่าเลยทุกลูก ไม้ลูกตัดตบอย่างท่าเดียวกัน
ท่าเดียวกัน
เธอต้องไม่มีแบบว่า ตบท่านี้เซฟท่านี้ตัดอย่างนี้ไม่มีนะ
ตัดอย่างนี้
คือเธอขึ้นไม้อย่างเงี้ยง่ายๆเธอตีอะไร
อ่ะฮะ
เธอตีให้เหมือนกันก่อน
อ่ะฮะ
แม่นไม่แม่นไม่เป็นไรกลับมาซ้อมใหม่เลย
อืม
เป็นปีอะพี่
แกะใช่เพราะมันเหมือนต้องเปลี่ยนความรู้สึกจังหวะยกไม้แล้วตีเนาะ
แกะเป็นปีใช่ ใช่เป็นปีปุ๊บมาเยาวชนโลกปีสุดท้าย ไปแข่งเหมือนกันที่ผมไม่ได้ไปเพราะน้ำท่วมไปไม่ได้คุณแม่ไป โอเคเหมือนกันเกรงแต่สุดท้ายก็ได้แชมป์มาเขาก็ดีใจโอเคถึงที่สุด
อันนั้น เหมือน ร้องไห้เลยค่ะตั้งแต่พอปีที่สองได้ก็ร้องไห้กอดพี่เป้พอปีที่สามได้ก็ตอนนั้นพี่เป้ไม่ได้ไปค่ะพี่โอมไปเขาก็เลย
อืม อืมอืม อืม อ่ะฮะ อ๋อ
เขาก็เออแบบดีใจ
อืมอืม
ก็ทุกคนก็ดีใจทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
ก็เหมือนประวัติศาสตร์อีกเพราะว่ามันมีนักกีฬาชายเดี่ยวจีนทำได้แค่สองสมัยซ้อนเฉินจิ้น
สองสมัย อ๋อ
ค่ะแต่ว่า หนูด้วยแต่ว่า ช่วงที่ช่วงที่เขาได้สองสมัยเป็นช่วงสิบเจ็ดสิบแปด
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกเลย
แต่ของหนูได้สิบสี่สิบห้าแล้วก็สิบหก คือคิดไว้ว่าเราก็มันเราไม่ได้เป็นต่อใครแน่นอนคือคิดอย่างนั้นเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็ร่างกายเราแล้วก็เป็นรองเขาตลอด
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมุติเราสู้ใจเราสู้หรือว่าเบสิกที่เราแบบเราตีแล้วไม่กลัว
อืม อืม
หนูคิดว่าตรงนั้นมันก็
ไม่กลัวใครอยู่แล้วนะ
มันมันคงไม่อยู่ที่ตัวเลขอะ
และด้วยความสามารถของเธอที่มีอยู่เกินวัย ทำให้เธอ ก้าวเข้าสู่โลกที่ใหญ่กว่า แข็งแกร่งกว่า พร้อมบทพิสูจน์ที่ยากกว่า ซึ่งโลกที่ว่านั้นก็คือ โลกของมืออาชีพ